ฮัลโหล test ได้ยินไหมครับ
เอาทำไมมันไม่ขึ้นพี่ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะคะ ว่าเราไม่เราชัดเจนหรือเปล่า เนื่องจากเราไม่ได้ไลฟ์นานเนาะ
ไม่เจอกันนานแล้วนะครับ เนี่ยตอนนี้ข้างหลังเรากำลังก่อสร้างโชว์รูมใหม่นะครับ
แป๊บหนึ่งนะคะว่าเราไม่เราชัดเจนหรือเปล่า
ให้ลูกค้าได้ดู ด้วยก็ได้ครับ ตอนนี้อยู่ใน
เนื่องจากเราไม่ได้ไลฟ์นานเนาะ
ไม่เจอกันนานแล้วนะครับ
โอเคเสียงชัดค่ะ
ช่วงเวลาของการก่อสร้างปรับปรุง renovate ใหม่ คือถ้าเสร็จสิ้นนะครับ Master Certified Usedcar เราก็จะไปอยู่ฝั่งนู้นนะครับเนี่ยครับที่น้องเฟชชี่นะครับแพนกล้องไป
อยู่ชั้นไหนคะ
เราจะอยู่ชั้น2ครับชั้น2 ครับ
ค่ะ
ใครอยากเห็นโมเดลรถใหม่นะครับ ไปดูที่เพจส่วนตัว EQ ได้ <laughs> โอเคครับ
มา เริ่มอ่ะ ทักทาย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ก็มาพบกับ พี่คิวนะครับ น้องหวานเย็นแล้วก็น้องเฟชชี่ครับ มือกล้องไม่ได้พบกันนานเลยนะครับ กับ
<laughs>
เพจของเรานะครับ Master Certified Usedcar นะครับ สาขา
อุบลราชธานีค่ะ
ครับ วันนี้เราทั้ง 3 คนก็จะพามารับชมรถนะครับ
อ่า
ซึ่งเป็นรถที่จอดอยู่ในสต็อกนะครับ ตอนนี้เรามีอยู่ 12 คัน
ใช่ค่ะ
ก็ติดลูกค้าไป 2 แล้วก็จะเหลือรถว่างอยู่ประมาณ
อืม
10 คันนะครับ
ใช่ค่ะ
ก็เดี๋ยวเราจะมาไล่เรียง
ทีละคัน
แต่ละคัน
อืม
ว่ารถคันนี้มีจุดที่น่าสนใจยังไง โปรโมชั่นส่วนลดราคาพิเศษยังไงนะครับก็มี
อ่า มีอะไรบ้างนะคะ
รุ่นไหนบ้างก็เดี๋ยวตามมาเลยครับ
ใช่ ค่ะ
มาเริ่มจากคันนี้เลยนะครับนี่
คันนี้เลยนะคะ จะเป็น Toyota Yaris นะคะ 1.2e นะคะ ปี 2019 แล้วนะคะ
ครับ
ราคาสุดพิเศษเท่าไหร่คะพี่คิวคันนี้
ต้องเดี๋ยวเกริ่นก่อนนิดนึงน้องหวาน
อ่ะ
ช่วงนี้เราจะมียาริสแล้วก็วีออสมาเยอะ
อืม เยอะมาก
เยอะมากใครที่กำลังมองหารถอีโคคาร์นะครับ
ใช่ อีโคคาร์
แล้วก็เป็นรถเก๋งวีออสเนี่ย ตอนนี้วีออสป้ายแดงไม่ผลิตแล้วนะ
ใช่ ถ้าใครที่ชื่นชอบในรุ่นนี้
มี ใช่ใช่
รบกวนซื้อไว้เลย
ใครที่กำลังมองหา วีออสปีใหม่ๆ ปี 18 แล้วก็ยาริสปี
อ่า
19 อย่างเงี้ยครับ
ใช่
หรือ วีออสปี 19 รุ่น Mid ตัวใหม่เราก็มีเดี๋ยวกำลังจะเข้ามาในเดือนนี้เลย
เราก็มี อ่า เดี๋ยวเราจะอัปเดตให้ดูเลยว่ารุ่นอะไรนะคะพี่คิวรุ่นมิด
ใช่ใช่ครับ รุ่น Mid ครับมาในเดือนนี้เลยครับ
อ่า
ปี
ใช่
2019 นะครับ แล้วก็เป็น วีออส rare item ตัวสุดท้ายด้วย เพราะเขาเลิกผลิตแล้วตอนนี้
อืม ใช่ เผื่อบางคนป้ายแดงไม่ทันเนาะแนะนำเลย
มาดู ใช่ใช่ครับ
อ่ะ
ก็คือเราเกริ่นไว้ว่าเราจะเข้ามาเยอะหลายคันเลย
ใช่
ใช่ครับ ใครที่ต้องการนะครับ ก็เดี๋ยวติดตามเพจเรานะครับผม มาคันนี้นะครับก็ได้เป็น Toyota Yaris นะครับคันนี้ก็ได้เป็นเครื่อง
อ่ะ
1,200 ซีซีนะครับ
ใช่
1.2e เป็นทรงแฮชแบ็กนะครับ 5 ประตูนะครับ
ห้าประตู อืม
ได้ปี 2019 เลย
ใช่
นะครับ
ราคาสุดพิเศษพี่คิวแจ้งเลยค่ะ บอกเลยว่า
399,000 บาทเพียงเท่านั้นนะครับ
9,000 บาท
โอ้โห
ถูกมากๆเลย
ปี 19 นะปี 19 นะครับ
ใช่ค่ะ
ราคาไม่ข้าม 400,000 ครับ
ไม่ถึงเลยนะคะ
โอ้โหต้องบอกว่าคันนี้นะครับ สีบรอนซ์เงินสวยเลยนะครับเนี่ยเป็นรถหน่วยงานเราเองใช้งานในบริษัทเองนะครับ
อ่า ใช่ ใช่ ซึ่งพวกนี้เราจะมีการเข้าศูนย์ตามระยะลูกค้าสบายใจได้เลย ไม่มีขาดเรื่องการเข้าศูนย์แน่นอน
ใช่ครับ เข้าศูนย์เช็ค
อ่า
ระยะตามรอบของโตโยต้าเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องทุกรอบนะครับ
ใช่ ใช่ ไม่พอก่อนมาขายอีกค่ะพี่
ใช่ คันนี้เลขไมล์80,000กว่าโลเอง
ใช่ น้อยมากๆนะคะ
เลขไมล์80,000กว่าโลนะครับ
อ่า
ปี 2019 ราคาสุดคุ้มนะครับ 399,000 นะครับ
ใช
ลู่กค้าฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ
อ่า จัดได้เต็มฟรีดาวน์
จัดได้เต็มนะครับ ทั้งมีเครดิตหรือไม่มีเครดิตก็ฟรีดาวน์นะครับ เพราะว่าราคากลางไฟแนนซ์เนี่ยน่าจะ
ใช่
400,000 ขึ้นได้
ถูกต้องพี่เช็คมาแล้วประมาณนั้นเลย
นะครับ ออกรถได้ทุกอาชีพ
ใช่
ครับผม
รับรถ0 บาทก็ได้
เครดิตดีนะครับ รับรถ0 บาทนะฮะได้เลยนะครับผม
ใช่ค่ะ อ่า
โอเคครับ
เดี๋ยวเราแนะนำสีด้วยค่ะพี่คิว
เรามีส่วนใหญ่เราจะมีสีบรอนซ์สีขาวสีดำ
สีดำ มาก่อนมีสิทธิ์เลือกก่อนนะคะ
สีสามสีนี้
ใช่
ใครที่
แล้วคือลูกค้าถ้าชอบเป็นสีอื่น ซึ่งเราจะจอดที่สาขาอื่นเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
เร็วๆนี้เราจะมีการยกรถมาที่สาขาอุบล ถ้าท่านใดที่ใช่
ภายในเดือนนี้ล็อตแรกเลย ประมาณวันที่ 10 ได้ประมาณนี้ใช่
ต้องการสีอื่นอ่ะสามารถสั่งจองออนไลน์ได้เลย หรือว่า walk in มาที่สาขานะคะ
ใช่ครับ
ก็คือจองออนไลน์ไว้เลย เลือกสีเลือกไมค์ที่ลูกค้าต้องการได้เลย
ใช่ครับ
นะคะ
สามารถจองออนไลน์โอนเงินจองเข้าบัญชีบริษัทนะครับ
ใช่
ไม่ใช่บัญชีเซลล์นะครับ
ใช
เข้าบัญ่ชีบริษัทเลย แล้วก็ทางบริษัทนะครับ ก็จะยกขึ้นรถเทรลเลอร์มานะครับ เพราะเราเนี่ยมีหลายสาขา
ใช่ค่ะ
นะครับ ก็ส่วนใหญ่ center เราจะอยู่ที่กรุงเทพ
ใช่ค่ะ
นะครับ ก็จะมีสาขาเกษตรนวมินทร์แล้วก็ประดิษฐ์มนูธรรม ตรงเลียบด่วนรามอินทรานะครับ
อ่า ได้
ส่วนทางภาคใต้เราก็จะมีภูเก็ตหาดใหญ่
เปิดใหม่อีกที่หนึ่งสุราษฎร์
สุราษฎร์ด้วยนะครับ
ใช่ค่ะไป
นี่แหละครับก็ของเราก็คือ Master Certified Usedcar ก็มาตรฐานเดียวกัน
ใช
ไม่ว่าจะเป็นโปรโมชั่นส่วนลดราคาของแถมอะไรทุกอย่าง
่ เหมือนกันทุกอย่างนะคะ
มาตรฐานเดียวกันนะครับ ไม่ว่าจะซื้อสาขาไหนนะ
ใช่ อืม
โอเค ฝากไว้ด้วยครับตรงนี้
ไป คันต่อไปค่ะพี่คีอ๋อคันนี้จองแล้วนะคะ
อ่ะคันนี้จะปล่อยพรุ่งนี้ครับทำเอกสารแล้วครับ
โอ้โหสวยงามมาก
รับรถ0 บาทนะครับ อันนี้
อ่ะ แนะนำคันนี้ก่อน
ของลูกค้าพี่คิวเองนะครับ
ใช่
ก็
อืม
คันนี้ลูกค้าเครดิต A นะครับ ก็คือรับรถ0บาทเลยนะครับ
อืม
ย้ำเลยรับรถ0บาทครับ ไม่ได้ใช้เงินสักบาทฟรีค่าใช้จ่ายทุกอย่างนะครับ
อ่ะ เป็นรุ่นไหนคะพี่
ลูกค้าจะมารับรถพรุ่งนี้เป็น
เป็นรุ่นไหนคะ
Toyota Altis โฉม New ครับคันนี้ได้เป็น
อ่า
1.6G
โอ้โหบอกเลยว่า
ปี 2021 เลยนะครับ
สวยมาก มีหลายคันนะคะลูกค้าใครที่เสียดายคันนี้
ใช่ครับ ภายในเนี่ยกลิ่นรถใหม่ยังอยู่อยู่เลย
ใช่
ลูกค้ามา test เนี่ยชอบมาก บอกว่า โอ้โห นิ่มมากเลยพี่
นิ่มมากช่วงล่างหนึบหนับ
จัดไปเลย
ที่สำคัญไม่น้อยพี่คิว
ใช่ครับ ไม่น้อย 70,000 ไม่ 70,000ใช่ใช่ครับ
71,000 นะคะไป
โอเค คันนี้ปล่อยพรุ่งนี้ครับ
เราจะไม่พูดมากนะคะ
ครับ
คันที่จองมา
คันนี้ก็เหมือนป้ายแดงเหมือนกัน
น้องเล็ก คือคันนี้ยอมรับเลยว่าแบบ
มา
สวยงามมากๆนะคะนิสสันมา
ใครที่กำลังตามหา rare item อีกคันหนึ่ง
ใช่ค่ะ
นิสสันมาร์ช
รถเล็กอีโก้คาร์
ใช่อีโก้คาร์แล้วก็ต้องบอกว่าสภาพน้องป้ายแดงเลย
ใช่ค่ะเพราะ
ยังไงก็น้องป้ายแดงจริงๆ
ไม่เพียงแค่ 8,000 โลเท่านั้นค่ะ
1 ปี 2021 ประกันศูนย์ยังเหลือ
ใช่ ใช่ค่ะ
ประกันศูนย์ต่อเนื่องยังเหลือนะครับ แล้วก็
ใช่
2 ในส่วนของเลขไมล์เนี่ย
อืม
8,000 กว่าโลครับ
น้อยมากๆคือเปิดประตูไปกลิ่นของรถใหม่อะพี่ยังอยู่อะ
เหมือนรถ demo รถป้ายแดงอ่ะ กิ นคิ้วคิวเจ๊กๆอะไรอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าคนอีสานเนาะกินเจ๊กกินคิ้วคิวอย่างเงี้ย
ใช่ อ่าใช่ค่ะ
ยังอยู่ในรถนะครับ แล้วก็ไอ้พวกพลาสติกหุ้มอะไรต่างๆ ยังอยู่อยู่เลยนะครับ
ใช่นะคะ
หุ้ม belt หุ้มอะไรเนี่ยต้องบอกว่าใหม่จริงๆรถคันนี้นะครับ
อ่า เออซึ่งเป็นรถที่ลูกค้าเขาแบบใช้งานน้อยมากๆแล้วก็นำมา
ใช่ อ่ะให้น้องหวานเย็นแจ้งราคาปกติก่อนอ่ะที่แรกเราตั้งอยู่เท่าไหร่
return นะคะ ราคาสุดพิเศษตอนนี้นะคะ ปกติ
บริษัท
359ค่ะพี่คิว
เดิมทีนะครับ บริษัทตั้งอยู่359
ใช่วันนี้เราจะไม่ขายราคานั้น
พูดถึงก็ยังประหยัดกว่าป้ายแดงอยู่นะ ป้ายแดงก็น่าจะ5ขึ้นนะ
ใช่ ใช่ค่ะเพราะนี่เป็นตัว
รถอีโคคาร์
E
อ่ะอันนี้359แต่เป็นได้น้องป้ายแดงเลยนะ
อืม
เลขไมล์แค่ 8,000กิโล
ใช่ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ราคาโปรโมชั่นพิเศษเรา ขายราคาอะไรครับ วันนี้อ่ะ
อ่า 333,000 บาทเท่านั้นค่ะลูกค้าฟังไม่ผิดใช่เลขสวยมาก
โอ้โหตองสามเลยนะครับ ตองสามครับ333โอ้โห ราคานี้ต้องบอกว่า สุดพิเศษเลยนะครับ
ๆใช่ และเรามาไลฟ์วันที่7เดือน 7 ด้วยนะวันเนี้ย
ค่างวดเท่าไหร่อ่ะค่างวดน่าจะประมาณ 6,000ไหมประมาณ 6,000 5,000 กว่าไหม
ประมาณ 5,000กว่าเกือบ 6,000ค่ะใช่5,000 ปลาย
ได้ไหม 5,000 ไปปลาย 5,000 ไปปลายได้รถน้องป้ายแดงไปขับเลยครับ แล้วก็ที่สำคัญประหยัดน้ำมันมากนะครับแล้วก็เป็นรถนิสสันมาร์ชเนี่ยป้ายแดงเขาไม่ขายแล้วตอนนี้น่าสะสมมาก
อืม ใช่
ดูโคมไฟหน้าครับ ใสกิ้ง
แนะนำเรื่องความใหม่นะคะ
ใหม่เอี่ยมเลยเนี่ยครับ
สวยงามมากๆนะคะ
ด้านหน้าเนี่ยมีไฟ daytime ด้วยตรงนี้เวลาสตาร์ทรถ
ใช่
วันนี้ขออนุญาตไม่พาชมภายในก่อน เพราะมันมีหลายคัน
อ่า
เดี๋ยว
ใช่
เราจะมาเจาะลึกเป็นคันๆอีกทีหนึ่ง
หรือว่าถ้าดูคลิปนี้ไลฟ์นี้แล้วเราอยากดูคันไหนเป็นพิเศษอะค่ะเดี๋ยวเราค่อย inbox มา
ก็คือ ต่อไปเราจะมาเจอกันทุกวันศุกร์เหมือนเดิม
อ่าใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ทุกวันศุกร์เหมือนเดิม
เรา ที่เราห่างไปเพราะว่าหนึ่งก็คือว่าเราก่อสร้างอยู่
ก่อสร้าง
แล้วก็สถานที่การจอดรถของเรามันยังไม่เอื้ออำนวยเท่าไหร่
ใช่ อืม
แล้วก็ช่วงหนึ่งเราโดนมิจฉาชีพแฮ็กเฟซนะครับแฮ็กเพจเฟซบุ๊กของเรา
ใช่ค่ะ แล้วก็เลยหายไปนานมากอืม
ใช่ครับก็เกริ่นไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยอาจจะได้ย้ายเพจด้วย ตอนนี้
ใช่อาจจะ
เห็นว่าอาจจะนะ แต่ยังเดี๋ยวรออัปเดตอีกทีหนึ่งเพราะว่ามันติดขัดหลายเรื่องช่วงเมื่อกี้ใช่ครับ
โดย และโดยประมาณเวลาน่าจะเป็นประมาณนี้เนาะที่เราจะไลฟ์สด
ประมาณนี้ช่วงเช้าไปเลย
ใช่เพราะว่าฝั่งของเราแพนไปนิดนึงมันจะไม่มีหลังคา
ใช่ครับ ใช่ครับ มันจะเป็น
อ่า
outdoor อย่างนี้เลยครับ ของเรามาจอดอยู่หน้าศูนย์
<laughs>
BM นะครับ
ลูกค้าของเราอดใจรอนิดนึงนะคะเดี๋ยวเราจะได้อยู่ที่สวยงามมากใช่
ใช่ใช่ใช่ เดี๋ยวเราจะได้อยู่ในโชว์รูมมาตรฐานที่สวยงามแล้วครับ
อ่ะ แล้วก็ฝากคันนี้ไว้ด้วยนะคะ333,000
ล่าสุด
บาทค่ะ
3,000 บาท โอ้โหราคาสุดคุ้มเลยครับ
มาคุ้มมากๆพี่คิวแนะนำคันนี้เลยค่ะหลายคันเหมือนกัน
มาอีกคันหนึ่งเป็นรถหน่วยงานเราเองอีกแล้วนะครับคันนี้
ใช่ค่ะ
เป็นรถหน่วยงานเราเองก็ได้เป็น Toyota Vios ครับ คันนี้ได้เป็นเครื่อง 1.5e
ใช่ค่ะ
รุ่น E จะมีล้อแม็กมาเลยนะครับเนี่ยครับ
อืม นี่สวยงามมากๆนะคะ
จะมี แม็กขอบ 15 นะครับ ติดมาจากโรงงาน
ใช่
อันนี้ล้อเดิมๆมาเลยครับ ก็ได้เป็น สีบรอนซ์เงินนะครับ
คันนี้
ปี 2018 ราคาครับน้องหวานเย็นอ่ะ
ราคา 399,000 บาทเท่านั้นลูกค้าบอกเลยว่าคุ้มมากๆเครื่อง 1.5 ปี
ใช่ 1.5
2018 นะคะ
18เลยนะครับ
รุ่นนี้เราจะมี 2 ปีด้วยกัน
ใช่
เป็นปี 18 กับปี 19 ค่ะลูกค้า
19 ใช่ครับ
และมีทั้งหมด 3 สี แต่สีขาวมันน้อยแล้วเอาแล้วแจ้งเป็นสีดำกับสีบรอนซ์เงินค่ะ
ใช่ คันนี้ได้สีบรอนซ์เงินเลย แล้วก็
ใช่
ใครชอบเบาะหนังเนี่ย บริษัทใส่มาให้เรียบร้อย
ใช่ค่ะ
ปกติรุ่นนี้ไม่มีเบาะหนังนะครับ แต่บริษัทใส่มาให้เรียบร้อย เพราะว่าเป็นรถใช้งานในบริษัทเรา
ค่ะ ใช่จะได้ดูแลรักษาง่าย
นะครับ ใช่ครับ ได้รถมือเดียวนะครับ จากบริษัทเลยนะครับ เพราะว่าบริษัทเรามีการใช้งานอะไรอย่างเงี้ยครับ ในบริษัทมีรถประจำตำแหน่งผู้จัดการอะไรอย่างเงี้ยครับก็น่าซื้อน่าใช้ครับ
ใช่ค่ะ
รถคันนี้ครับ
คุ้มมากๆบอกเลยราคานี้ถูกมากๆค่ะ
คุ้มมากๆครับ ใช่
ลูกค้าสามารถเช็คราคาได้เลยนะคะ
ใช่
และทุกคันที่เราพูดมาก็คือสามารถรับรถ0 บาทได้เลยถ้าลูกค้าประวัติดีเนาะ
เครดิต A
เครดิต A นะคะ
ใช่ครับ
ฝาก
ส่วนลูกค้าไม่เครดิต A ก็ซื้อขายได้เหมือนกันครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ ก็ทุกเงื่อนไขนั่นแหละ เราก็ทำได้นะครับผม
และยังออกได้ทุกอาชีพเหมือนเดิมนะคะ
ออกได้ทุกอาชีพนะครับ
ฝากด้วยนะคะ Vios นะคะ 399,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ
399 ครับ
สวยงามมากๆเลย
อ่ะ นี่คันนี้ว่างครับน้องหวาน
คันที่ยังว่างเดี๋ยวให้พี่คิว present พี่คิวได้ปล่อยคันนั้นไปแล้ว
คันนี้ที่บอกนะครับก็คือ Toyota Altis ที่จะปล่อยพรุ่งนี้นะครับ ก็คือคันนี้เป็นโฉม new เลยนะครับเนี่ยครับ
ค่ะ
โอ้โหโฉม new นี่คือปรับเปลี่ยนทุกอย่างเลยนะ ทั้งภายนอกภายในนะครับ ดีไซน์นะครับ
ใช
สวย่เก๋โฉบเฉี่ยว ดูสปอร์ตนะครับ ดูหรูหรา
ดูไกลๆนึกว่าแคมรี่
หรูหรามากน้องแคมรี่แต่
ออกแบบได้สวยมาก ใช่
หรูแบบเรียบเรียบหรูอ่ะสวยภายในยิ่งสวยนะครับ แต่วันนี้เราให้ดูคร่าวๆก่อน
ใช่ ใช่ค่ะ
ใครอยากเห็นนะครับ ไปดูผู้บ่าวขายรถ <laughs> นะ
นะคะ
โอเคครับ
บอกราคาไปเลยพี่
อ่ะโอเคครับคันนี้ครับ ราคาสุดพิเศษเลยนะครับ ปกติเนี่ย บริษัทตั้งอยู่
68
689,000 บาทนะครับ ปี 21 นะครับ
ใช่
ตอนนี้นะครับลูกค้าครับ ทางบริษัทปรับราคาพิเศษนะครับ
ใช่
6689 เราไม่ขายแล้วครับ เราขายอยู่เพียง
ไม่ขาย
655,000 บาท
ถูกมากๆ
คันนี้เลขไมล์จะน้อยกว่าคันนั้นนิดนึง
67,000ค่ะ
เลขไมล์จะ 60,000 กิโล
ใช่
แต่ก็ได้สภาพที่เป็น เกือบป้ายแดงแหละเอ้า
จริงๆคือลูกค้ามาดูคือชอบมากแต่ด้วยความที่แบบยังตัดสินใจอยู่ใครที่ตัดสินใจรุ่นนี้คันนี้อยู่แนะนำเลยเพราะว่าอีกคันนึงไปแล้วนะคะฝากไว้ในไลน์นี้เลย
เนาะ ครับ ใช่ ใช่ใช่ครับ แต่เราจะมีปี 19 คันหนึ่งเรากำลังเช็ค
ใช่
112 อยู่ก็คือ 112 รายการจากบอสอยู่นะครับ ของเราเนี่ย อย่างที่เราเคยแจ้งได้หลายรอบครับ คือ ตรวจเช็คมาตรฐานนะครับ 210 จุดนะครับ
อืม เน้นย้ำเลยเรื่องนี้
แล้วก็ก่อนส่งมอบเราจะไปตรวจ 112 รายการอีกรอบหนึ่ง
ใช่ค่ะ
ให้กับลูกค้าก่อนส่งมอบทุกคัน
อ่า
ถ้ามีสิ่งผิดปกติอันไหนเนี่ยเราจะเปลี่ยนออกให้ลูกค้าเลย
สบายใจได้เลย
สายพานเริ่มสึกหรอแล้วเริ่มหย่อนเริ่มอะไรแล้วเราเปลี่ยนให้
อ่า
นะครับผ้าเบรกเริ่มสึกแล้วเราเปลี่ยนให้ ประมาณนี้ครับก็คือทางบริษัทเรา เน้นเรื่องของความปลอดภัย
ใช่ค่ะ
นะครับ แล้วก็ลูกค้าซื้อรถใช้รถไปเนี่ย ใช้แบบสบายใจไม่ต้องมากังวลว่ามันจะเป็นยังไงรถซื้อจากที่นี่
อ่า ได้ราคาถูกไม่พอยังได้ความใส่ใจจากทางบริษัทเราใช่
ใช่ ได้ความใส่ใจแล้วก็ที่สำคัญเราก็ยังมีบริการหลังการขายให้อีกนะครับ
ถูกต้องค่ะ
ก็คือ
Gift Voucher
ใช่เรามี
ของ MMS Boss
แพ็กเกจคูปองน้ำมันเครื่องฟรีนะครับ แต่ว่าลูกค้าสามารถกลับมาใช้บริการได้นะครับ ก็คือหลังจากใช้งานไปแล้ว 30 วันนะครับ
อ่า
กลับเข้ามาได้เลยนะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวต่างๆนะครับ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้เราก็แถมให้มันก็เปรียบเสมือนบริการหลังการขาย
อีกครั้งหนึ่ง ใช่ค่ะ
นะครับโอ้โหมือสองครับน้องหวาน แต่มีบริการหลังการขายแบบนี้ครับ โคตรคุ้มอ่ะ
ไว้ใจได้บอกเลยค่ะลูกค้า
พี่ว่าโคตรคุ้มมากโคตรคุ้มมากๆเลย
คุ้มมากๆเลยนะคะ กับได้ราคารถที่มันแบบราคาถูกอย่างเงี้ยค่ะคือแต่คุณภาพเต็มเปี่ยมมากตรงเนี้ยแนะนำเลยนะคะไม่ว่าลูกค้าจะดูเป็นรุ่นไหนหรือ
ใช่ครับ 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 ใช่ครับ
รุ่นไหนที่เราไลฟ์ไปวันนี้มันไม่มีลูกค้าสามารถสอบถามเข้ามาว่ารุ่นเนี้ยเรามีในสต็อกของเราหรือเปล่า
ใช่ ลูกค้าที่ต้องการ save ค่าใช้จ่ายนะครับก็แนะนำมาดูรถที่นี่เลยนะครับ
อืม ได้
เพราะเราใช้เงินน้อยในการออกรถ
ใช่ค่ะ
นะครับฝากด้วย
อ่า ฝากด้วยค่ะ
ป่ะเดี๋ยวเราไปดูพี่ใหญ่
ไป
3-4 คันนี้ครับ ก็คือ Toyota Fortuner
ไปเลยค่ะ
ไปด้านหน้าเลยก็ได้ครับ มาเริ่มที่คันนี้เลย 4 คันเนี่ยสีดำหมดเลยนะ
สีดำหมดเลยดำดุ
สีดำหมดเลยช่วงนี้สีดำจะเข้ามาเยอะ
ใช่ค่ะ
นะครับแต่เราก็ยังมีสีบอลสีขาวอยู่เหมือนกัน
อ่ะใช่ค่ะยังมีอยู่
ใครที่ไม่ต้องการสีดำก็สามารถ สอบถามเพิ่มเติมได้เพราะเราก็มีในสต็อกของแต่ละสาขาเราดึงกันได้ลิงก์กันได้หมด
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับ
อ่า
มาแนะนำคันนี้เลยนะครับ
เริ่มที่คันนี้เลยนะคะพี่คิว
คันนี้ก็ได้เป็น Toyota Fortuner นะครับ 2.4V นะครับขับเคลื่อน2ล้อ
ใช่ค่ะ
สีดำนะครับปี 2018 คันนี้ได้ 2018 นะครับ ต้องบอกว่าโฉมเนี่ยขายดี
ขายดีมากๆค่ะ
มันจะเป็นโฉมเริ่มมาตั้งแต่ปี
อ่าใช่
2015 รันยาวมาเลยครับ 15 16 17 18 19 จะมาเริ่มเปลี่ยนโฉมช่วงปี
อืม
19 20 นี่แหละจะเป็นตัวใช่ครับ
ถึงจะเปลี่ยนโฉมใหม่อ่า นะคะ
เป็นโฉมขายดีมากๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญซื้อไปราคาตกยาก
ตกยากมากรุ่นนี้ซึ่งลูกค้ามาสอบถาม อ่ะ พูดตรงๆเลยเปรียบเทียบกับป้ายแดง อ่ะ สุดท้ายแล้วเราเคยเจอนะมาจบที่เรา
ใช่แล้วราคาไฟแนนซ์เนี่ยให้มาสูงด้วย
อ่ะ เพราะว่าประหยัด ยอดจัดอยู่ที่เท่าไหร่คะพี่คิวที่เช็คล่าสุด
เราขายเนี่ย ยอดจัดที่เช็คล่าสุดเนี่ยน่าจะ1,200,000นะ
แต่วันนี้คันนี้เราขายอยู่ที่
ใช่ คันนี้นะครับ 899,000 บาทครับ
899,000 บาทเท่านั้นเองค่ะลูกค้า
มันถูกอะไรขนาดนี้ครับ
ใช่ คือ Fortuner ที่นี่นะคะบอกเลยว่า
ครับ
1 รถเราคุณภาพโชว์รูมแน่นอน 100%มีการตรวจสอบตามที่พี่คิวพูดมานะคะและราคาพิเศษขายถูกมาก
ใช่ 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 ใช่
ๆ เลยนะคะ
ใช่ครับ899ไม่ถึง900,000นะครับ
ไม่ถึง 900,000 นะคะ
เพราะว่าพี่ก็ไป survey อยู่นะตามเว็บตามอะไรต่างๆนะครับวันทูคา
ใช่ เพราะเราจะได้มีอะไรคุยกับลูกค้า
ตลาดรถอะไรเงี้ยก็เขาขายมีแต่9ขึ้นหมดเลย
ใช่ ค่ะ บอกเลยว่าราคาสูง
นะครับแต่คันนี้เราขายเพียง899แล้วก็รถก็ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะ
ใช
อย่างที่บ่อกแหละเราการันตีก่อนส่งมอบทุกคันอยู่แล้วมีการตรวจเช็คมาตรฐาน
ใช่ค่ะ
210จุด112รายการก่อนส่งมอบนะครับแถมมี warranty รับประกันด้วย
ใช
โอ้โหอันนี้ต้องพิเศษหน่อยน้องหวาน
่ คุ้มมาก
อ่ะ
ๆ นะคะ
เราขยายการรับประกันไปอีกเมื่อก่อนเรา 25,000 กิโล
25,000 เป็น 30,000
30,000 กิโลนะครับไม่ใช่เครื่องและเกียร์นะทีนี้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ครอบคลุมไปถึงในส่วนของช่วงล่างนู่นนี่นั่นต่างๆเยอะมาก
รายละเอียดเยอะมากเดี๋ยวถ้าตรงนั้นถ้าลูกค้าอยากสอบถามว่ามีรับประกันอะไร เดี๋ยวบอกเลย 2A4
และสามารถเคลมศูนย์ได้ทุกศูนย์อันนี้พิเศษเลยเพิ่มขึ้นมา
ใช่ค่ะ ซึ่งแต่ก่อนเราจะต้องมาที่บอสเซอร์วิสของเรานะคะ
ใช่ครับ ตอนนี้ลูกค้าสามารถเปลี่ยนอะไหล่เคลมศูนย์ได้ทุกศูนย์เลยนะครับทุกโชว์รูมเลย
ใช่ค่ะ
อันนี้เน้นย้ำเลยนะครับเรามีรับประกัน1ปี 30,000 กิโลนะครับ
คุ้มค่ามาก
คุ้มค่าคือลูกค้าซื้อไปได้ความสบายใจ
ๆ ใช่ค่ะ
ได้ความสบายใจได้ความแบบไม่ต้องกังวลอะไรเลยนะครับ
ไปเรามาดูคันถัดไป
มา ฝากด้วยครับ899เพียงเท่านั้น
อ๋อ คันนี้ติดจองไปแล้วนะคะ
คันนี้ก็ลูกค้าจะรับรถวันที่11นะครับซื้อเงินสดปี2019อันนี้ได้ปี2019นะครับ
ใช่ค่ะ ใช่
ราคา939อันนี้ปี19แต่อันนี้หน่อย อันนี้ติดจองไปแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
ข้ามเลยนะครับรถไม่ว่างแล้วนะ
ข้ามเลย แต่เรายังมีคันอื่นอยู่นะคะ
ครับผม
ใครที่สนใจปี 19 ทักมาได้เลยค่ะ
ยังมีคันอื่นยังมีคันอื่นปี19ยังมีนะครับในสต็อกสามารถออเดอร์ได้นะครับสั่งจองได้นะครับสั่งจองออนไลน์ได้นะครับ
ใช่ค่ะ และคันนี้นะคะก็เป็นรุ่นเดียวกันกับคันที่เรารีวิวเมื่อสักครู่นี้นะคะ
คันเมื่อกี้เลยใช่
ปี 2018 เหมือนกันนะคะ Toyota Fortuner 2.4V นะคะ
ใช่
ขับเคลื่อน 2 ล้อเหมือนกันนะคะ จะต่างกันที่เลขไมล์แค่นั้นเองใช่
ราคาเดียวกัน เลขไมล์แค่นั้น คันนั้นจะไม่120,000คันนี้จะไม่ประมาณ101,000 กิโล
101,000
ประมาณ
กระซิบเบาๆมาก่อนได้เลือกก่อนนะคะลูกค้า
เมื่อวานมีลูกค้ามาดูนะ
ใช่ค่ะฮอตอยู่นะคะ
เมื่อวาน
ลูกค้า แต่ว่าเรามีหลายคันไม่ต้องห่วงค่ะ
ใช่
สามารถสั่งจองออนไลน์
ใช่
และเทรลเลอร์ก็จะมาในเดือนนี้เร็วๆนี้นะคะ
ถ้าใครเป็นลูกค้าแบบแฟนพันธุ์แท้เพจของมาสเตอร์เรานะจะรู้เลยว่าใครจองก่อนได้สิทธิ์ดำเนินการก่อน
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
คือทางบริษัทเราจะล็อกรถให้กับลำดับแรกที่จองนะครับ
ใช่
คือถ้าลูกค้าทำสัญญาไม่ผ่านอะไรยังไงเราถึงจะคืนสต็อก
ใช่ค่ะ
คือพูดง่ายๆจองปุ๊บเราจะล็อกสิทธิ์ให้เลยนะครับเราจะล็อกสิทธิ์ให้เลยนะครับทันทีเลย
ใช่ค่ะ เราจะให้โอกาสลูกค้าที่โอนจองมาก่อนนะคะ
นะครับ ใช่ครับมา
นะคะ ราคาเดียวกันเลยค่ะ
เหลือคันสุดท้ายมาครับมาเลยครับผม
มาเลยค่ะ
พอดีมีลูกค้ามาแพนไปให้ลูกค้าดูกันสวัสดีครับคุณพี่มาดูรถไหมครับ มาดูรถไหมครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับแป๊บเดียว มาคันสุดท้ายเลยครับ คันนี้ก็ได้เป็นรถ SUV เหมือนกัน
เดี๋ยวให้พี่คิวรีวิวเลย
PPV นะครับ รถครอบครัว ก็ได้เป็น Mitsubishi Pajero Sport ครับ คันนี้ได้เป็น 2.4 GT นะครับ เป็นขับเคลื่อน 2 ล้อปี 2018 แต่จดทะเบียน 2019 อ่ะ
ค่ะ
ราคาน้องหวาน ว้าวเลย ราคาแจ้งเลยครับ
น่าจะเป็นลูกค้าหนูหนูขออนุญาตได้ไหม
เอาขออนุญาตไป
ใช่ค่ะ
คุยให้น้องหวานคุยกับลูกค้าก่อนก็ได้
เดี๋ยวขออนุญาตปิดไมค์นะคะคันสุดท้ายแล้วเนาะ
อ๋อโอเค อ่ะเดี๋ยวมาแพนมาหาพี่คิวเลยครับ มาคันนี้นะครับ อันนี้
ที่คุยเมื่อวาน
โอเค อันนี้ลูกค้ามาดูรถสดๆของน้องหวานเลยนะครับ
ใช่แน่นอนลืมดู
โอเคได้ครับ ก็ได้ปี 18 จดทะเบียนปี 2019 นะครับ คันนี้ขับเคลื่อน 2 ล้อนะครับ มีคันเดียวในสต็อกของสาขาอุบลเลยนะครับ ใครจองก่อนได้สิทธิ์ดำเนินการก่อน เดี๋ยวพี่คิวแจ้งราคาหน่อยครับ คันนี้นะครับ ราคาพิเศษเลยนะคะ มือไหมมือ ติดนิ้วไหมครับ โอเค ราคานะครับ 799,000 บาท เพียงเท่านั้นนะครับน้องเฟชชี่ โอ้โห ราคาครับ 799 เพียงเท่านั้นเลยนะครับ ก็ใครที่สนใจนะครับ Pajero Sport นะครับ ได้รถ PPV นะครับ รถครอบครัวอเนกประสงค์เหมือนกันนะครับ สีดำคันสวยคันนี้เลยนะครับ จดทะเบียนปี 19 ด้วยนะ ยอดจัดสูงมากนะครับ สามารถฟรีดาวน์นะครับ ได้หมดเลยนะครับ ฟรีดาวน์ฟรีค่าใช้จ่ายนะครับสำหรับลูกค้าเครดิต A นะครับ รับรถ0 บาทก็ทำได้นะครับทำมาแล้วด้วยนะครับ ก็นี่เลยนะครับ สวยคันนี้นะครับ รับประกันได้เลยนะครับ ใครที่อยากมาดูรถจริงนะครับ เข้ามาชมได้นะครับ นี่ครับหน้าศูนย์ BMW สาขาอุบลราชธานีนะครับ ในเครือ Millennium Auto นะครับ ของเราคือ Millennium Auto Group Corporation Asia จำกัดมหาชนแล้วนะครับ นี่มีคำว่ามหาชนต่อท้ายแล้วนะครับ ก็คือเราเข้าตลาดหลักทรัพย์นะครับ ล่าสุดนะครับ ทางบริษัทเราเป็นโชว์รูมมาตรฐานนะครับ รับรองนะครับ ลูกค้าที่สนใจก็รีบติดต่อเข้ามาชมเลยนะครับ เรามีให้เลือกหลากหลายคันนะครับเนี่ยอย่างลูกค้าเข้ามาดูตอนนี้ นะครับ แล้วก็เราทางลูกค้านะครับ สามารถเข้าไปชมเว็บไซต์นะครับของ masteryutcar.com ได้เลยนะครับ ของ masteryutcar.com นะครับ สามารถเข้าไปเลือกชมรถนะครับ มีทั้งรูปถ่ายมีทั้งคลิปนะครับ แล้วก็รายละเอียดต่างๆนะครับ เนี่ยจะเป็นเว็บไซต์มาตรฐาน ของบริษัทเรานะครับ ลูกค้าสามารถเข้าไป ชมออนไลน์ได้นะครับ ตามเมื่อกี้นะครับที่ผู้จัดการโก้นะครับเอาให้ดูนะครับ masteryutcar.com โอเค วันนี้ครับ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในไลฟ์สดหน้านะครับ เดี๋ยวเราจะมาทุกวันศุกร์แล้ว หรือถ้ามีไลฟ์เฉพาะกิจมาเราจะรีบมาไลฟ์นะครับ ถ้าเรามีโปรโมชั่นราคาพิเศษใดๆอะไรอย่างเงี้ยครับ ลูกค้าสนใจรถรุ่นไหนครับ รีบสอบถามได้เลยนะครับ เรามีทุกแบรนด์ทุกรุ่น ทุกยี่ห้อนะครับ พร้อมจบทุกเงื่อนไขนะครับ สามารถพูดคุยติดต่อกับเซลล์ได้ทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพี่คิวนะครับ น้องเฟชชี่น้องหวานเย็นนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยววันหลังพี่คิวนะครับ มาไลฟ์สดให้รับชมอีกนะครับ พบกันใหม่นะครับ ครั้งหน้านะครับ ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ